ครับสวัสดีครับมารีวิวพัดลม สิบหก นิ้วนะครับ ดี ซี แบตเตอรี่นะครับหรือพัดลมโซลาร์เซลล์นะครับใช้ไฟแบตเตอรี่นะครับ มาดูการใช้งานง่ายๆครับที่ตัวพัดลมนะครับ ด้านหลังจะมีช่องต่อไฟ ดี ซี นะครับตรงนี้ มีแจ็คแถมให้นะครับ นี่ครับต่อเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการคีบแบตเตอรี่นะครับสีดำขั้วลบ สีแดงขั้วบวกนะครับ คีบแบตเตอรี่เข้าไปครับ เปิดระดับหนึ่ง สอง สามได้ตามปกติเหมือนพัดลมบ้านเลยนะครับตัวนี้ติดใช้งานนะครับ กดสายนะครับสายได้นะครับรุ่นนี้ นี่ครับปรับสายได้ จะมีสาย ดี ซี แถมให้ด้วยนะครับตัวนี้ สาย ดี ซี เอาไว้เสียบกับชุดไฟนอนนาหรือชุดไฟโซลาร์เซลล์ต่างๆนะครับ แล้วก็มีสายปากคีบแบตเตอรี่นะครับ เอาไว้คีบแบตเตอรี่รถยนต์หรือมอไซค์หรือแบตเตอรี่ที่เป็น สิบสอง โวลต์นะครับต่างๆนะครับ นี่ครับการใช้งานง่ายๆครับ ใช้แจ็คต่อแล้วก็คีบกับแบตเตอรี่นะครับตัวนี้เป็นแบตเตอรี่รถยนต์นะครับเอามาสาธิตให้ดูนะครับตัวนี้ไม่ได้แถมนะครับจะมีเป็นพัดลมนะครับ แล้วก็พวก สายสองเส้นนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูการใช้งานประยุกต์ใช้ต่างๆนะครับว่าใช้อะไรได้บ้างนะครับผม ใช้งานร่วมกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับต่อใช้งานตอนกลางวันตรงๆนะครับโดยไม่ต้องผ่านแบตเตอรี่นะครับ ถ้าลูกค้ามีชุดไฟที่เป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์ตัวนี้นะครับ จะแผงจะแถมแผงโซลาร์เซลล์นะครับ มาให้นะครับสามสิบวัตต์ ต่อตรงกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับเอาแผงรับแสงแดดนะครับ ต่อตรงเข้าที่หลังพัดลมนะครับ เปิดใช้งานนะครับ แผงรับแสงแดดต่อสายเข้ามาที่พัดลมตรงๆโดยที่ไม่ต้องผ่านแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ใช้งานทั้งวันนะครับ นี่ครับ วางรับแสงแดดและต่อเข้าพัดลมนะครับ สำหรับลูกค้าที่ใช้งานกลางวันนะครับ ชุดไฟนอนนาตัวนี้นะครับ มาดูวิธีการใช้งานง่ายๆครับ ข้างหลังพัดลมนะครับ จะมีจุดต่อ ดี ซี นะครับสิบสองโวลต์ตรงนี้นะครับในชุดจะแถมตัวสายไฟไปนะครับ ต่อสาย ดี ซี เข้าไปที่หลังพัดลมนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ครับ มาต่อเท่าเข้าที่ช่องหลอดไฟสี่ช่องตรงนี้นะครับช่องไหนก็ได้นะครับ นี่ครับต่อเข้าไปนะครับ ให้แน่นนะครับผม และทำการเปิดสวิตช์สิบสองโวลต์นะครับ นี่ครับพัดลมติดใช้งานได้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าที่มีชุดไฟสองสองศูนย์นะครับถือไปใช้งานได้ทุกที่นะครับ ตัวนี้จะเปิดได้ประมาณเจ็ดชั่วโมงเลยนะครับจากแบตเต็มของตัวนี้นะครับ นี่ครับจากชุดไฟพกพาไปใช้งานได้นะครับ ปรับระดับเบอร์สามได้นะครับปกตินะครับมีไฟแสดงสถานะ ใช้งานร่วมกับชุดไฟสิบสองโวลต์นะครับตัวนี้เป็นรุ่นสิบสองโวลต์นะครับสามารถต่อพัดลมได้นะครับ เหมือนเดิมครับผม ข้างหลังเป็นสาย ดี ซี นะครับตัวนี้ถอดได้ ต่อเข้าไปที่หลังพัดลมนะครับ และอีกฝั่งหนึ่งนะครับทำการเสียบที่เครื่องนะครับ ต่อช่องไหนก็ได้นะครับสี่ช่องนี้หรือจะเป็นรูปพัดลมตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์พัดลมนะครับ ต่อเข้ามาครับสิบสองโวลต์แล้วก็เปิดสวิตช์ครับ พัดลมติดนะครับ ใช้งานนะครับ สะดวกนะครับ ตัวนี้มันจะถือง่ายด้วยนะครับ ผม พกพาไปได้ทุกที่นะครับ แล้วก็เปิดไฟใช้พัดลมได้นะครับ มาดูการใช้งานร่วมกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ต่อจากแผงโซลาร์เซลล์ตากแดดไว้นะครับ โดยไม่ผ่านแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์ของรุ่น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ยู เอฟ โอ สองร้อยยี่สิบ โวลต์จะมีแผงแบบนี้แถมให้นะครับ นี่ครับ ผมยกยกแผงรับแสงแดดนะครับ นี่ครับพัดลมติดแรงเลยนะครับ ผม นี่ครับ ตัวนี้ติดแรงเลยนะครับ แต่ในกล้องอาจจะ มองเห็นเป็น นี่ครับ นี่แรงเลยนะครับนี่ นี่ครับ ถ้าคว่ำแผงลงนะครับ ไม่ได้รับแสงแดด นี่ครับ พัดลมก็ดับ ทำงานตามแสงแดดโดยที่เราไม่ต้องใช้แบตเตอรี่นะครับ อันนี้จะเหมาะกับลูกค้าที่ใช้ตอนกลางวันทั้งวันนะครับ นี่ครับ รับแสงแดดนะครับ พัดลมก็ติด อันนี้เป็นฟังก์ชันที่แนะนำนะครับ เหมาะกับการใช้งานนะครับ ตอนกลางวันนะครับ ครับ ส่วนถ้าท่านใดสนใจสินค้านะครับ พัดลม ดี ซี ตัวนี้นะครับ สิบหก นิ้วใช้แบตเตอรี่นะครับ สินค้านะครับ พร้อมส่งนะครับ ส่งเคอรี่นะครับ Express นะครับ พร้อมส่งถึงบ้านนะครับ ส่วนราคานะครับ เดี๋ยวเราแจ้งไว้ที่ใต้โพสต์นี้นะครับผม สนใจสั่งซื้อสินค้านะครับ พัดลม ดี ซี สิบหก นิ้วนะครับ ลดราคาพิเศษนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่งทางเคอรี่เอ็กเพรสนะครับ ถึงหน้าบ้านนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ โทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ หก หนึ่ง หก หก เก้า เก้า นะครับ โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผม ครับ ขอบคุณมากครับ